สวัสดีค่ะเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องนะคะวันนี้จะพาเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องนะคะมาดูโรงสีขนาดเล็กนะคะโรงสีข้าวเนาะว่าประสิทธิภาพของเขานะคะจะเล็กจิ๋วสมชื่อหรือเปล่านะคะ ตรงส่วนนี้คืออะไรล่ะตาที่ลำมันออกใช่ไหม
ลำออกตรงนี้
ลำออกอยู่ตรงนี้ แล้วก็ เดี๋ยวค่อยๆเนาะ ตรงนี้ก็คือสำหรับลำนะคะ ก็จะผูก ซึ่งก็จะได้ปริมาณลำเยอะมากนะคะซึ่งเราสามารถนะคะบดเปลือกข้าว บดเปลือกแกบได้ด้วยนะคะ ตรงนี้คืออะไร
ตะแกรงร้อนข้าว
อันนี้คือตะแกรงร่อนข้าวนะคะข้าวที่หนึ่งก็คือข้าวที่มันเม็ดไม่หักอะค่ะมันจะออกตรงหัวสีตรงนี้นะคะส่วนข้าวที่มันมีเม็ดหญ้าเยอะมันจะออกตรงหัวสีนี้นะคะ ตรงนี้ก็เป็นปุ่มกดนะคะถ้าเผอิญว่าอะไรมันติดนะคะ เราก็จะกดเข้าไป เราก็จะดันเข้าไป ดันเลยเนาะ
ดึงออกมา
เราก็จะดึงออกมาพูดผิด <laughs> เราก็จะดึงนะคะเผื่อว่ามันมีอะไรติดเนาะ เช่นฟางหรืออะไรตรงนี้ก็คือจะเป็น
ดึงตะปู อันนี้กันข้าว
อันนี้กันข้าวนะคะถ้า เม็ดหญ้าเยอะเราถึงจะปรับให้มันลงต่ำใช่ค่ะแต่ถ้าข้าวเราสะอาดอยู่แล้วเม็ดหญ้าไม่เยอะเราก็ปล่อยให้ข้าวไหลตามปกติเลยนะคะ
ปรับตรงนี้
แล้วพ่อก็จะตักข้าวเปลือกตรงนี้คือเป็นอะไรนะที่เร่ง อะไรจ๊ะ
ที่เรื่องขัดข้าว
ที่เร่งขัดข้าวเนาะเป็นการขัดข้าวนะคะว่าต้องการขนาดไหนเนาะ ขัดข้าวนี่เบอร์นึงนี่คือแบบเลย
ถ้ามันจะลุยแล้วก็ซื้อเบอร์หนึ่งแล้วมาซื้อเบอร์
อ๋อ
ซื้อเบอร์หนึ่งเบอร์สอง
ขนาดข้าวเราเป็นแบบเลย
ข้าวมันก็
ละขาวคากวะ
ข้าวพักที่เก้ามันแต่ว่า
อ๋อ
แค่
ก็เราก็ตักข้าวเปลือกนะคะก็มาใส่ตรงนี้เนาะ
ใบขัด
เดี๋ยวมาดูพ่อนะคะพ่อจะ เปิดสวิตช์แล้วค่ะ สวิตช์จะอยู่ตรงนี้เนาะ เราก็ มาดูกันเลยนะคะว่าประสิทธิภาพของโรงสีข้าวขนาดเล็กนะคะ จะคุณภาพ ดีขนาดไหนเนาะ จริงๆมันก็เหมาะสำหรับพี่น้องเราชาวนาทุกคนนะคะ คือถ้าเราทำนาเนาะแล้วก็มีเครื่องสีข้าวขนาดเล็กนะคะหรือว่าโรงสีข้าวขนาดเล็กของเรานะคะ ก็จะทำให้เรา มีข้าวไว้บริโภคเนาะไม่ต้องไปซื้อเขา ตรงจุดที่ไหลออกตรงนี้นะคะก็คือข้าวปลายนะคะ ที่เห็นเป็นเม็ดดำๆคือเม็ดหญ้านะคะ ข้าวปลายที่เห็นว่ามันเยอะนะคะก็คือพ่อสีมาหลายกระสอบแล้วนะคะกลัวเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องเข้าใจผิดว่าเอ๊ะทำไมข้าวปลายได้เยอะจังนะคะ ก็มาชมประสิทธิภาพนะคะเครื่องสีข้าวขนาดเล็กของเรานะคะ เครื่องนี้นะคะก็ จะมีที่ปรับเนาะขัดข้าว10ระดับ อันนี้ก็คือหัวสีนะคะก็คือข้าวเปลือกจะสีตรงนี้ส่วนหัวสีที่เห็นข้างๆกันนะคะเมื่อกี้แวบๆก็คือตรงที่เราจะบดแกบแล้วก็ลำนะคะ ข้าวก็ไหลลงมาเรื่อยๆนะคะ ก็เดี๋ยวเราก็จะมาลุ้นกันนะคะว่าข้าว 1-2 กระสอบเนาะมันจะได้ลำ กี่กิโลนะคะ ลำในส่วนนี้จะเป็น ก็คือแกบแล้วก็ลำนะคะ ส่วนที่พ่อจับขยับอยู่นะคะเมื่อกี้นี้ก็คือจะเป็น ที่คุมปริมาณข้าวที่ไหลลงนะคะ ลำและแกบก็จะไหลลงมาตรงนี้นะคะ ซึ่งเราก็จะนำมา บดอีกครั้งหนึ่งนะคะเพื่อให้แกบกับลำ มันอ่อนนุ่มนะคะ เดี๋ยวจะได้ดูในท้ายๆคลิปนะคะ เพราะว่าจะเก็บรายละเอียดนะคะมาให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันนะคะแบบ คิดว่าน่าจะไม่ให้พลาดสักขั้นตอนนะคะ พ่อกลัวว่าจะปล่อยข้าวเยอะนะคะแกก็จะคุมตลอด ต่อวันนะคะก็จะสีข้าวได้ไม่เกิน10กระสอบนะคะ โรงสีข้าวนะคะเครื่องสีข้าวเครื่องนี้ราคา 16,900 บาทถ้วนค่ะ แต่ถ้าเป็นเงินผ่อนนะคะอยู่ที่5งวดก็จะอยู่ที่ 19,900 บาทถ้วนเช่นกันค่ะ ก็เราสามารถเลือกซื้อได้นะคะ มันก็เหมาะสำหรับคนที่เลี้ยงวัวนะคะซึ่งก็ช่วยให้เราประหยัดต้นทุนนะคะ ในการที่จะต้องไปซื้อลำเขานะคะเพราะว่า โรงสีข้าวขนาดเล็กของเรานะคะ มันจะได้แกบและรำเยอะอะค่ะ เพราะว่า คุ้มค่าค่ะ ก็คือถ้า
อันนี้ต้องจับไว้ตลอดบ่
ใครไม่มีวัวนะคะ ก็สามารถจะขาย รำได้นะคะ แล้วก็ข้าวปลายได้นะคะ เครื่องสีข้าวสมัยใหม่นะคะ มันก็จะดีตรงที่ว่ามันแยกเม็ดหญ้าให้เราด้วยนะคะ เพราะว่าใครที่ทำนาหวานเนี่ยค่ะ พอเราไปสีเนาะ ถ้าเป็นโรงสีแบบยังยุคโบราณอยู่อะค่ะ มันจะแบบแยกเม็ดหญ้าให้เราได้ไม่ดีพอนะคะ อันนี้ก็ถือว่า ทุ่นแรงได้เยอะนะคะ ในเรื่องแบบว่าแยกเม็ดหญ้าให้เราเนาะ พ่อก็จะตักข้าวเปลือกนะคะ มาใส่ตรงหัวสีเรื่อยๆนะคะ แกก็จะคอยปรับปริมาณข้าว เพราะว่าพ่อ กลัวว่าโรงสีจะสะอึกนะคะ ข้าวโรงสีนะคะ สมัยใหม่นะคะ ก็จะแยกข้าวที่1กับข้าวที่2ให้เรานะคะ ซึ่งข้าวที่1ก็จะเป็นข้าวที่เม็ดไม่หักนะคะ ข้าวเม็ดที่2ก็คือจะหักแล้วก็ค่อนข้างจะปนพวกเม็ดหญ้าประมาณนี้นะคะ ก็มาชมกันเลยนะคะ ประสิทธิภาพก็ถือว่าน่าพึงพอใจค่ะสำหรับ ครอบครัวของ เอเย่นนะคะ ที่ลองใช้แล้วก็ ถือว่าคุ้มค่ะ เพราะว่าที่บ้านเลี้ยงวัวด้วยนะคะ แล้วก็ ยังมีรายได้จากการขายข้าวปลายนะคะ เล็กๆน้อยๆเนาะมาช่วยค่าไฟที่บ้านนะคะ นี่นะคะ มันก็จะไหลลงประมาณนี้นะคะ ข้าวที่1ข้าวที่2เจ้าไก่ตัวนี้มันก็มาจอบ อุ๊ย ไม่ใช่จอบนะคะ <laughs> จอบตกภูไทยจ้ะ มันจะมาแอบนะคะ กินข้าวที่มันร่วงๆลงนะคะ ส่วนถุงรำและข้าวปลายก็จะอยู่ ถุงสีขาวตุ่นๆที่เราเห็นเนี่ยค่ะ เดี๋ยวก็จะมาลุ้นกันเนาะว่ากระสอบแรกเนี่ยจะได้รำ บวกแกบเนี่ยกี่กิโลนะคะ ก็เป็นอะไรที่เทคโนโลยีที่คนไทยก็พัฒนาคิดค้นขึ้นมานะคะ ก็เป็นเรื่องที่ดีค่ะ เหมาะสำหรับชาวนาอย่างเรานะคะ ถุงใส่รำข้าวและแกบนะคะ ก็พองดีมากเลยนะคะ เดี๋ยวมาจับดูสักหน่อยเนาะว่ามันจะได้เยอะไหม ก็หนักอยู่เหมือนกันนะคะที่จับดูเนาะ เดี๋ยวตื่นเต้นค่ะ เดี๋ยวมาลุ้นกัน แกบแล้วก็รำเนี่ย1กระสอบ จะได้เท่าไหร่เนาะได้กี่กิโล รูนี้ก็จะเป็นที่ บด ลำและแกะ เดี๋ยวพ่อก็จะมามัดถุงใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็มันจะมี2หัวสีเนาะ1หัวสีสีข้าวแล้วก็หัวสีที่ บดแกบกับลำนะคะ อันนี้พ่อสีข้าวนะคะมาให้พวกเราเอา นำกลับมากินที่กรุงเทพนะคะ ข้าวที่สีไปรอบแรกนะคะพ่อก็ ยังไม่พอใจเนาะเพราะว่ามันอาจจะมีเม็ดหญ้าปนอยู่แกก็เลยเอามาสีอีกรอบนะคะ แต่ข้าวเปลือกก็ในรอบแรกที่เราสีนะคะ หัวสีที่เราปรับระดับ ที่ เบอร์1อะค่ะมันก็ค่อนข้างจะขัดได้ดีนะคะ ถ้าเบอร์1ขัดข้าวไม่ดีเราก็จะหมุนไปเป็นเบอร์2เบอร์3ไปเรื่อยๆนะคะ จนถึงเบอร์10เนาะแต่ส่วนใหญ่ก็คงไม่ถึงหรอกเบอร์10นะคะ ข้าวก็จะไหลออกมาตรงนี้นะคะตอนนี้ข้าวที่1กับข้าวที่2ก็ปนกันแล้วค่ะ <laughs> แต่ข้าวที่1ก็ยังสวยอยู่นะคะ <laughs> อันนี้คือข้าวที่2นะคะเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้อง ก็เม็ดหญ้าก็ออกเยอะแล้วค่ะ คือถ้าเป็นนาหวานนะคะยิ่งถ้าใช้รถเกี่ยวนะคะ มันจะเม็ดหญ้าเยอะมากค่ะ พอซื้อเครื่องสีข้าวขนาดเล็กนะคะ มาก็ช่วยประหยัดเวลาได้เยอะเลยนะคะ ก็ใช้แรงงานคนแก่นะคะพ่อก็อายุ74แล้วค่ะ <laughs> สู้ค่ะสู้เพื่อลูกเนาะ มันก็ยังจะมีข้าวเปลือกนะคะบางส่วนเนาะ ที่มันอาจจะยังขัดไม่หมดนะคะ พ่อก็เอามาสีอีกรอบที่2นะคะ แล้วก็เป็นการ อะไรนะขัดเม็ดหญ้าไปอีกรอบหนึ่งนะคะสีเม็ดหญ้าออกไปอีกรอบหนึ่ง พ่อก็จะใช้มือเกี่ยช่วยนะคะเพราะบางทีก็กลัวมันแบบ ไหลเร็วเกินไหลไม่ทันนะคะเราก็ใช้มือเรากวาดๆนะคะ ถ้าที่ตะแกรงร่อนข้าวนะคะมีเม็ดข้าวติดแล้วก็สามารถใช้ไม้เคาะๆนิดนึงนะคะเพื่อให้ข้าวเขา หลุด ออกจากตะแกรงร่อนข้าวนะคะ ข้าวนะคะส่วนใหญ่ก็ จะสี หรือว่าขัด2รอบนั่นเองนะคะ ข้าวเปลือกมันก็จะออกหมดแหละนะคะ ก็มีญาติๆนะคะ เอามาให้ พ่อช่วยสีข้าวให้ด้วยนะคะ นี่จากข้าวที่สอง ที่เห็นพ่อเทข้าวลงไปในตะแกรงร่อนอีกรอบหนึ่งอ่ะ เพราะว่าพ่อยังไม่พอใจนะคะ ในเรื่องของเม็ดหญ้านะคะ ที่มันยังรู้สึกว่ามันปนกับข้าวเยอะอยู่นะคะ พ่อแกก็เลยเอาข้าวสารมาร่อน เม็ดหญ้าออกอีกรอบหนึ่งนะคะ ก็เป็นการ ใส่ใจเล็กๆน้อยๆนะคะ แล้วก็เป็นเทคนิคนะคะ เอามาแบ่งปันกันนะคะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องจะสะดวกเนาะ <laughs> ก็ตั้งแต่ซื้อโรงสีมานะคะ เครื่องสีข้าวขนาดเล็กมาก็ยอมรับว่า ประหยัดค่าลำไปได้เยอะเลยนะคะ เพราะว่าเมื่อก่อนอะเราไปซื้อเขา กิโลนึงก็หลายตังค์นะคะ อันนี้ลืมถามพ่อกับแม่ค่ะว่า กิโลละกี่บาทนะคะ <laughs> แต่ว่าเข้าไปนี่ก็ พ่อกับแม่พูดให้ฟังแล้วค่ะ ก็ลืมเนาะ เดี๋ยว ลงไว้ใต้คลิปเนาะ ว่ามันกี่บาทนะคะ เดี๋ยวกลับไปถามก่อน นี่นะคะ เม็ดหญ้าก็ถือว่ามีแต่ไม่เยอะมากนะคะ ถ้าเมื่อก่อนเนี่ยไม่มีโรงสีข้าวขนาดเล็กนะคะ สีโรงสีข้าวปกติสมัยก่อนเนี่ย โอ้แม่ต้องมานั่ง เลือกเม็ดหญ้าค่ะ สายตาก็ไม่ค่อยดีแล้วเนาะ <laughs> ชมกันไปเรื่อยๆนะคะ ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะคะ จะทำตามก็ได้ไม่ทำตามก็ได้นะคะ แต่ก็เอามาแบ่งปันกันค่ะว่า เราทำประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวก็น่าจะได้ดูแล้วนะคะว่า เดี๋ยวสีให้หมดกระสอบนี้ก่อนนะคะว่า ข้าวหนึ่งกระสอบจะได้ลำและแกบกี่กิโลนะคะ ข้าวปลานี่ก็สีมาหลายกระสอบแล้วนะคะ จ้าเมื่อได้เป็นที่พอใจแล้วพ่อก็นำข้าวสารนะคะเทใส่กระสอบนะคะ สรุปก็ยังไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ค่ะ คุณชายละเอียดมากเลยนะคะพ่อ พ่อก็สีข้าวนะคะให้ลูกๆเอามา กินที่กทมนะคะ เป็นข้าวปลอดสารพิษนะคะเพราะเราปลูกเองเนาะ ช้ำใจที่สุดนะคะก็คือขายข้าวเนาะ ไม่ได้ราคานะคะแต่ถ้าเรามาซื้อเขากินน่ะ โคตรแพงเลยค่ะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ตะแกรงร่อนข้าวนะคะถ้าติดเยอะก็เคาะได้เลยนะคะ ไม่ต้องกลัวมันพังเคาะไม่ต้องแรงนะคะ
อ๋อ
เดี๋ยวมาดูกันนะว่าข้าว หนึ่งกระสอบเราจะได้แกบเท่าไหร่เนาะแกบได้เยอะค่ะผสมกับรำใช่ไหม เอามาตา ขออนุญาตเปิดก่อนได้ป่ะเพาะ อันนี้ก็คือที่แยกห้ำเนาะ รำข้าวกับแกบจะอยู่ในนี้นะคะ ก็จะได้ปริมาณที่เยอะมากเลยเพราะรบกวน นี่ได้เยอะมากเลยจ้ะ ได้กี่กิโลเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ โอ้ได้ทั้งหมด12กิโล3ขีด โอ้ได้เยอะมากค่ะเปิดดูข้างในสิตา
เอาไปเลย
เอาไปเมื่อน้ำ หนึ่งกระสอบนะคะ อันนี้เราจะบดอีกรอบใช่ไหมพ่อ
รอบหนึ่ง
อีกรอบหนึ่งเนาะ
บางคนก็พอดีแล้วสั่งแบบนี้
อีกคนนึงก็พอ เราก็จะมาบดใส่ในนี้อีกนะคะ จะใส่เข้าไปลงไปอีกก็ได้นะคะ ใช่ไหม ใส่เข้าไปแล้วก็เนี่ยบดอีกรอบนึงเพื่อให้มันอ่อนนุ่มนะคะ แล้ววัวของเรากินก็จะสุขภาพดีอ้วนท้วนพีมากเลยจ้า เดี๋ยว อันนี้ก็คือข้าวปลายเนาะ ตอนนี้เราก็มาถึงขั้นตอนที่จะบดรำรอบที่2นะคะ รอบนี้เราจะเอาข้าวปลายเนี่ยผสมลงไปเลยก็ได้นะคะ แต่ว่ารอบที่2ตรงนี้ค่ะ ที่เราบดรอบใหม่เนี่ย มันจะทำให้รำข้าวของเรานะคะ อ่อนนุ่มขึ้นใช่ไหมพ่อ
ใช่ครับ
<laughs> ใช่ครับ
ใช่แล้วใช่แล้วใช่แล้ว
เข้าเสื้อเข้าปลายไปอีอันวะ มีเจออันบ่แต่ว่าบดรอบ2อันนี้ก็คือวิธีการบดห้ำรอบ2นะจ้าของโรงสีเล็กเนาะ ลำนะคะ เรารัดปากตรงนี้เนาะแล้วเราก็มาเปิดตูดตรงนี้ได้นะคะ ใส่ในกระมังนี้
ห้ามมาสิ
เวียนหัวหน่อยนะคะ
รถไปหลัง คนละมาห้ามนี้ คนละมา
แกบและลำเราก็จะมาบดอีกรอบนะคะ บางคนเขาก็แค่นี้เขาก็ไม่บดอีกแล้วค่ะ แต่ พ่อก็กลัวว่าวัวเขาจะกินไม่โอเคเนาะถ้า ลำมันไม่อ่อน พ่อใช้มือดันช่วยนะคะ เพราะกลัวเครื่องจะสะอึกนะคะ จริงๆมันก็ ไม่สะอึกหรอกค่ะ <laughs> แต่พ่อแกค่อนข้างจะกังวลนะคะ ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะคะ เอามาเล่าสู่กันฟังนะคะ แต่ละรุ่นแล้วก็ยี่ห้อฟังก์ชันนะคะ การใช้งานก็ อาจจะแตกต่างกันนะคะ อันนี้ก็คือบอกรายละเอียดกันแบบไม่มีกั๊กเลยนะคะ รู้อะไรทราบอะไรก็ มาแบ่งปันกันนะคะ เดี๋ยวก็มาลุ้นกันนะคะว่าข้าว2กระสอบจะได้ลำกี่กิโลนะคะ
เขาจะกระสอบเลย
สองสอบ
เขาสองกระสอบ
เขาเศร้าสิเศร้าสิสองเศร้าสาม23 กิโล
ข้าวสองกระสอบนะคะ ได้เท่านี้แหละลำแล้วเนาะ23 กิโลกับอีกกี่ขีด
3 ขีด
2 ขีด อ่ะเบิ่งดู มันอ่อนขนาดไหนเอาหรือว่าเบิ่งเด้อมันอ่อนขนาดเลย เดี๋ยวระวังหลังเลย บักโตบักตาเดี๋ยวไปหอมันมาดูมันอยู่ซิเลยนี่
ลำบวกแกบของเรานะคะ พอบดรอบที่2ก็จะอ่อนนุ่มนะคะ
พี่ต้าอยู่ไหน
ละเอียดมากๆค่ะ รับรองว่าวัวของเราหรือว่าใครที่มาซื้อลำจากที่บ้านของเอเย่นนะคะ
พี่ต้าอยู่ไหน
ภูไท พลัดถิ่นอินดี้ Channel
มาอยู่ซิโล
รับรองอ้วนหมีพีมันแน่ๆจ้า
มาอยู่ซิโลบักตาน่ะ
ก็ฝากนะคะ กดติดตามนะคะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ ติชมเป็นกำลังใจให้ช่องภูไท พลัดถิ่นอินดี้ Channel นะคะ ขอให้ทุกๆท่านนะคะ สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยนะคะ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะ เจอคนรอบข้างดีๆ มิตรดีๆนะคะ ก็หวังว่านะคะ คลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับ เพื่อนๆ พ่อแม่พี่น้องนะคะ ทุกท่านที่กำลังสนใจหรือว่า มองหานะคะ เครื่องสีข้าวขนาดเล็กนะคะ ก็ ในท้องตลาดบ้านเรานะคะ ก็มีหลากหลายยี่ห้อเนาะ ก็สามารถ เลือกซื้อหาได้เลยนะคะ ตามกำลังทรัพย์ของเรานะคะ ก็ ดีค่ะ เหมาะสำหรับคนที่เลี้ยงวัวด้วยนะคะ เพื่อที่จะลดต้นทุนนะคะ สรุปเครื่องสีข้าวขนาดเล็กก็ ตอบโจทย์ค่ะสำหรับคนที่เลี้ยงวัวนะคะ แล้วก็กำลังมองหารายได้เสริมนะคะ จากการขายรำและก็ข้าวปลายนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ